ก็ต้องสวัสดีทุกๆคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงเนี่ยก็กลับมาอยู่ยัง ที่เดิมนะ ซึ่งอยู่บนเขานะครับ ตรงจุดที่เราเนี่ย <coughs> เจอกับ ชายคนหนึ่งนะครับ จากคลิปที่แล้ว แต่ ที่เขาเนี่ยใส่เสื้อสีส้มนะครับ วันนี้ เราเนี่ยจะขึ้นไปหาเขาอีกรอบหนึ่งแต่ไม่รู้ว่า จะเจอเขาไหมครับ ถ้าหากเจอเนี่ย ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าไม่เจอก็ ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ ฝากทุกคนเนี่ย กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับ ลุงกันด้วยนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะนี่เป็นการ ถือว่าเป็นสมบัติเลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากลุงสิงห์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ รีบขึ้นไปบนเขาดีกว่าทุกคน เพราะว่าเราเจอเขาเมื่อวานที่นู้นนะครับ ก็ไปกันเลยครับ นี่คือเรา เมื่อวานเรา อยู่ตรงนู้นนะครับจุดที่เราเนี่ย เรียกว่า จากกันตรงนู้นนะครับ เพราะว่า เขาเนี่ยเดินมาส่งลุงตรงนี้นะ ซึ่งเมื่อวาน เราไปเจอเขาอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยว เราก็ จะ ไปทางนี้เลย แต่ว่าบนเขาเนี่ยอาจจะขึ้นลำบากนะ เพราะว่ามันมีแต่ต้นไม้แถวๆเนี้ย ปกติ ที่เราขึ้นเนี่ย มันจะมีต้นไผ่ ผสมไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปยังด้านบนก่อน เพราะว่าเมื่อวาน เพื่อว่าเราเนี่ยจะเจอ เขากับเก้งนะครับ เมื่อวานลุงก็ได้ เดินทางเข้ามาเนี่ยเราได้ยินเสียง เก้งด้วยนะครับ เสียงมันเนี่ยออกจะคล้ายๆกับสุนัขเลยนะ แต่ มันจะร้องแปลก เป็นจังหวะนะครับถ้าเป็นหมาเนี่ยมันจะเห่า แต่นี่มันร้อง จังหวะหนึ่งก็ประมาณ1 รอบถึง2 รอบนะครับ รู้สึกว่าป่าแถวๆนี้เนี่ย จะแห้งแล้งนะ ดูจากสภาพดินแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าไม่เคยโดนน้ำมาก่อน ตอนนี้เราก็มาถึง ดงไผ่น้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาที่นั่งพักก่อนนะครับ <coughs> ตอนนี้เราเนี่ยก็นะครับทุกคน ได้มาอยู่ยังฝั่งแบ่งแยกนะครับ ถ้าหากเรามองไปด้านนู้นเนี่ย มันจะเป็นแบบร่องเหมือนกับว่าเหวนะครับ ตอนนี้เราได้ยินเสียงมีคนพูดด้วยนะครับ ซึ่งเสียงนั้นดังมากเลย ไม่รู้ว่ามาจากฝั่งไหนนะ คาดว่าอาจจะเป็นมาจากเมืองลับแลนะทุกคนนะ เพราะว่าคนเมื่อวานก็เป็นคนจากเมืองลับแลที่เดินมาหาลุงนะ เราไม่ได้นัดกันนะครับ แต่อยู่ๆ เขาเนี่ยก็เดินมาหาเอง ตอนนี้เสียงเนี่ยก็ยังดังมาเลยนะครับ ซึ่งไม่คิดว่าจะดังมาจากฝั่งโน้น คือวันนี้ลุงเนี่ยก็มาหาเขานะครับ ตั้งใจจะมาพบเขาโดยเฉพาะเลย แต่ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะมาหาลุงอีกไหม เดี๋ยวเราก็รอดูกันก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่มาเนี่ย เราก็จะเดินทางกลับเลยนะ เอาว่าเดี๋ยวเราจะนั่งดูอีกสัก 4-5 นาทีนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มาเนี่ย เราจะเดินทางกลับกันเลยนะครับ เพราะว่าในป่าแห่งนี้ก็ไม่สามารถที่จะอยู่นานได้ เพราะว่ามันมียุงลายเนี่ยเยอะนะครับ ตอนนี้เหมือนกับว่า สิ่งที่เรารอคอยเนี่ยกำลังจะมานะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็มาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรา เขาอยู่ด้านหน้านู้นนะครับ สวัสดีครับ
ว่าไง
เมื่อกี้นี่มัน เสียงสัตว์อะไรครับ ไม่ทราบว่ามาจาก แถวของท่านไหมครับ
เออ มันเป็นสายของข้าเอง
แล้วบ้านหมู่บ้านของท่านเนี่ย เราไม่สามารถมองเห็นได้ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าผมเนี่ย รู้สึกเหมือนกับว่าจะได้ยินเสียง มีคนพูดดังมากเลยเขาคือใครหรอครับ
ก็ คนในเมืองนี่แหละ
แปลกนะครับ แต่ว่าเสียงของเขาเนี่ย มันดังมากเลยนะครับ ได้ยินถึงนี่เลย
ก็ประมาณนั้น ก็คือว่า ผู้พระราชาของข้า ห้ามให้ คนในเมืองข้าห้ามออกจากในเมือง
นี่คือเขาพูด นี่ตอนที่เขากำลังพูดใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวผมขอนั่งอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วท่านเนี่ย ทำอะไรอยู่ครับ ก่อนที่จะมาหาผม
ข้าก็ หาผลไม้เพื่อนำกลับไปให้ คนในบ้านกิน
แต่ว่าทางฝั่งโน้นเนี่ย รู้สึกเหมือนกับว่า จะมีผู้คนเยอะเลยนะครับ จริงไหมท่าน ใช่ไหมมันใช่คนใช่ไหมครับ
คงจริงๆแหละ
เหมือนกับว่ามันจะมีคนอยู่ในแถวฝั่งนู้นนะครับทุกคน แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ มองเห็นได้นะ ได้ยินเพียงเสียงเท่านั้นนะครับ แปลกจริงๆนะครับแถวหมู่บ้านของท่านเนี่ย มันมีเสียงที่ ซับซ้อนกันนะครับ
สอนยังไง
ไม่ทราบว่า ในหมู่บ้านของท่านเนี่ยตอนนี้เนี่ย เขากำลังจะทำอะไรอยู่ครับเห็นเสียงเนี่ยดังจริงๆเลยนะครับ
ก็ คนในหมู่บ้านก็มี ผู้นำคนหนึ่งประกาศห้ามให้ใครออกจาก ใน เมืองเด็ดขาด
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ยก็ดี
ถ้าจะออกไป
ถือว่าทำไมผมเองเนี่ยถึงได้ยินเสียง ซึ่งเสียงเนี่ย ที่ดังเนี่ยผมได้ยินเนี่ยคือ มันดังชัดเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะได้ยินไหมเพราะว่า ไม่รู้ว่าเสียงเนี่ยจะถึง หรือว่าเขา กล้องเนี่ยบันทึกเสียงเนี่ยชัดเจนไหมก็ ไม่เป็นไรนะครับแต่หากทุกคนได้ยินเนี่ยก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ว่า ได้ยินเสียงที่ดังมาจากฝั่งนู้นก็ สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็ดีนะครับที่ได้เจอท่านอีกรอบหนึ่ง เมื่อวานเนี่ยต้องบังเอิญนะครับที่เราเนี่ยได้เจอกัน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมัน ดลใจให้เราเนี่ยมาเจอกันนะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ย ถือว่าโอกาสเนี่ยน้อยมากเลยนะครับท่าน เพราะว่า ตอนที่เราเจอกันเนี่ยมันก็ใกล้จะมืดแล้ว แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ย ท่านเคยพบใครไหมครับ
เคย
เขามีชื่อว่าอะไรครับ
ลุงพาย
เฮ้ยจริงหรือ
ข้าพบเจอ ลุงพาย เพิ่งไม่นาน
เขาบอกว่าเขาชื่อลุงไพรใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ถือว่า เราเคยรู้จักกันนะครับ
ลุงพายมาหาข้าเอง แล้วช่วงนี้ มันก็ เริ่ม ร้อนแล้ว
ตอนนี้เราเนี่ยก็ได้ยินเสียง ของคนในหมู่บ้านของท่านเนี่ย ยังได้ยินเสียงอยู่เลยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่า เขาเนี่ย พูดอะไรบ้างนะให้กับคนในหมู่บ้านฟัง แต่ก็ พอจะจับใจความได้ว่า เหมือนกับว่า จะ พูดอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับ ในหมู่บ้านนะครับทุกคน
เขาเป็นผู้นำนะ เขามีชื่อนามว่า องค์คิติโน
องคิติโน
เขาเป็นคนที่รัก คนในหมู่บ้านมากเลย แต่เวลาคนในหมู่บ้านทะเลาะวิวาทกัน เขาจะ ลงโทษ ด้วย การ ไม่รักกันไม่ นึกถือกัน
ก็ดีเหมือนกันนะครับท่าน ที่มีผู้นำแบบนี้ในหมู่บ้าน อย่างน้อยก็ คอยแก้ปัญหา ความขัดแย้งให้กับ ชาวบ้านนะครับ ก็นะครับท่านนะครับ ทีนี้เนี่ย ตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ย รู้สึกว่ามันเย็นนะครับ
ช่วงนี้อากาศเริ่มดีขึ้นแล้ว ตั้งแต่ที่ฤดูฝนมา หมู่บ้านข้าก็เคยน้ำท่วมมาแล้ว แต่ตอนนี้ฝนเริ่มไม่มาแล้ว แต่เริ่มอากาศหนาวๆจะเริ่มเข้ามา
เหมือนกับว่า ผมเนี่ยจะได้ยินเสียง น้ำไหลด้วยนะครับ ไม่ทราบว่า มันเป็นแม่น้ำแถวไหนหรอครับ
แม่น้ำริมคลอง ดินแดนแห่งโลกา
เดี๋ยวผมขอดูนาฬิกาแป๊บนึงนะครับ ท่าน ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา ใกล้จะเข้าถึงช่วงมืดแล้ว ผมลืมไปว่า จะต้องกลับไป ดูแลครอบครัวนะครับ
เดี๋ยวข้าต้องเดินทางกลับบ้านแล้ว เพราะว่าคนในครอบครัวข้าน่าจะนั่งรอข้าอยู่ เพราะว่าข้าต้องเอาผลไม้ไปให้คนในครอบครัวกินอีก
ถ้างั้นก็ เราก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันตรงนี้นะครับท่าน
เออ
เพราะว่าผมต้องกลับไปดูแลครอบครัวจริงๆ
งั้นสินะ งั้นข้าจะเดินทางไปแล้ว ข้าจะเดินทางกลับแล้ว
โอเคครับทุกคนท่านกลับแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับกันเหมือนกัน ขอให้เดินทางดีๆนะครับท่าน
เจ้าเดินทางปลอดภัยนะ
ครับผม เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับนะครับ พอดีว่าลุงเพิ่งนึกได้ว่า จะต้องกลับไปดูแลครอบครัวอีก ไม่สามารถที่จะปล่อยไว้นานได้นะครับ ยังไงก็ต้องฝากทุกคนเนี่ย กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับลุงสิงห์กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทุกๆท่าน